ร้อม
1เตรียมตัวให้พร้อม
2 2
ซ้อมให้ดี
3
มองไม่เห็นเลย
4 5
เรื่องราวให้กระชับ
เอ๊ะ5หายไปไหนอาจารย์5หาย5กับ6หายครับ
ห้ามองไม่เห็น
5กับ6
ไม่เห็นสักตัว
นะมาข้อ5ทักที่ประชุมอย่าวกวน ทักที่ประชุมอย่าวกวนคำว่าทักที่ประชุมนักพูดเนี่ยหมายความว่าก็คือเวลาเราพูดเนี่ยเขาจะต้องให้ทักทายที่ประชุมก่อนเช่น ถ้าเป็นพระสงฆ์อยู่ด้วยขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปอันนี้เขาเรียกทักที่ประชุม นะ แล้วต่อไปใครสมมติท่านทูตอยู่ เรียนหรือกลับเรียนท่านทูต ทีนี้คนทั่วไปและพุทธศาสนิกชนทุกท่านอันนี้เขาเรียกว่า 3.3 ที่เขาจะไม่ให้ทักที่ประชุมเยอะในวงการพูดนะเราจะสังเกตดูถ้าใครไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาการพูดมาเนี่ยก็จะทักไปเรื่อยใช่ไหม เจริญพร คุณโยม ที่มาจากประเทศอังกฤษแล้วก็นะคุณ โยมเบนมาจากนิวยอร์กนะแล้วก็ ขอถวายความเคารพอาจารย์สมบัติท่านมาจากวัดธรรมกายแล้วก็ขอเจริญพรแม่ครัวอยู่นู่นอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าทักที่ประชุมไปเรื่อยเปื่อยแบบเนี้ยพูดอยู่ในข้างนอกได้แต่ในที่ประชุมหรือว่าในพิธีการเขาจะต้องทักที่ประชุมให้เขาเรียกว่า เฉพาะเป็นทางการนะเป็นทางการแต่แน่นอนถ้าเราพูดในสถานที่ทั่วๆไปที่ไม่เป็นทางการก็ยังไงก็ได้แต่พวกเราจะต้องพูดในสถานที่ที่เป็น ที่สำคัญเช่นงานศพ งานแต่งงานนะเราจะถูกเชิญ ไปเป็นพิธีกรหรือถูกเชิญไปอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะเราจะต้องรู้เลยว่าเราจะต้องพูดทักถึงใครอันนี้ที่สำคัญมากแล้วข้อ6เนี่ยเขาบอกเริ่มต้นให้โน้มน้าวนะเริ่มต้นให้โน้มน้าวเนี่ยก็ประมาณว่าบางครั้งบางทีเราก็เอาคำกลอนไปอ่านก็ได้ นะพอมีเวลาก็พอเราถึงปุ๊บ คืออาจจะขึ้นด้วยคำกลอนก่อนคนก็จะเริ่มดูที่เราแล้วอย่างสมมติว่าอาตมา ขึ้นมาอาตมาอาจจะเอาคำกลอนตัวเอง ก็ได้เกี่ยวกับตัวอาตมาอย่างเช่นบรรจงถ้อยอัครา มาลัยเด่นอาตมาภาพเจ้าคุณสวีเดนเกริ่นนำด้วยคำหวาน ขอเจริญสุขสวัสดีพร้อมพรั่งทั้งอาจารย์หนึ่งวันผ่านล่วงไปตั้งใจคอย ขอต้อนรับสหธรรมทุกสำนักส่งความรักส่วนตัวทั่วเณรน้อยเณรน้อยนั่งอยู่โอ้ยดีใจ ชื่นชมในกมลหยาดฝนปล่อยเก็บริ้วรอยระรื่นไว้ชื่นสวงทุกเหล่ากอญาติโยมได้เห็นหน้าโยมศรีกามากมีรวมพี่หลวงไม่ถูกใจขอโทษโปรดทักท้วงทุกร้อยดวงท่านเจ้าภาพกราบขอบคุณอะไรประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่า พอเสร็จแล้วก็ทักที่ประชุม ขอ ถวายความเคารพท่านพระเถรานุเถระ และเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมในงานมงคล ในวันนี้ อะไรประมาณนี้เราก็จะพูดไปเรื่อยๆนะก็เรียกว่า อันนี้มาแล้วมาแล้วอ้าวข้อที่7ข้อที่5ทักที่ประชุมอย่าวกวนข้อที่6เริ่มต้นให้โน้มน้าวข้อที่7ว่าตามนะข้อที่7เรื่องราวให้กระชับ
เรื่องราวให้กระชับ
นะข้อ8ตาจับที่ผู้ฟังเหมือนที่อาตมาบอกเมื่อกี้ว่าเราพูดแล้วเราต้องมองผู้ฟังไปด้วยเพราะว่าผู้ฟังจะได้มีความรู้สึกเรากำลังคุยกับเขา
ตาจับ
ฟังสิ
นะประมาณนี้นะ
มองไม่เห็น
ทีนี้ก็เสียงดังให้พอดีเห็นไหมเสียงดังให้พอดีตัวนี้สำคัญมาก นะอันนี้ก็อาจารย์ท่านทำงานหลายอย่างท่านตกบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวกลุ่มที่3ก็จะสมบูรณ์ทุกอย่างนะ กลุ่มที่3สมบูรณ์ทุกอย่างนะทีนี้ก็ เขาเรียกว่าเสียงดังแต่พอดีข้อที่10นี่อย่าให้มีเอออ้าเห็นไหมเวลาเราพูดเนี่ยที่ไหนก็แล้วแต่มันจะมีเออมีอ้าตลอดใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เป็นนักพูดแล้วเราก็ไม่เคยฝึกพูดทีนี้พอว่าพูดมันก็จะมีเออเพราะมันคิดว่าเอ๊ะอะไรดีนะ เห็นไหมเราจะเจอเยอะอย่างพระเราก็เหมือนกันบางรูปถ้าท่านไม่ค่อยได้จับไมค์ท่านไม่ได้เป็นนักเทศน์ท่านไม่ได้เป็นนักพูดท่านก็ออกมาก็สั่นมั่งอะไรมั่งเจริญพร ญาติโยม ที่นั่ง อ้าอยู่ด้านหน้า แล้วก็เจริญพรญาติโยมที่นั่งอ้าอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยมันความหมายมันคนละอย่างนะคนละอย่างไปเลย เหมือนกับอาตมา เมื่อวานเนี่ยคุณโยมเขาส่งลูกสาวไปรับใช่ไหมที่สนามบินพ่ออาตมาเพิ่งมาเมื่อวาน มาถึงปุ๊บสนามบิน วอชิงตันดีซีใช่ไหม ลูกสาวของโยมก็เกิดที่สวีเกิดที่เมืองอเมริกาที่อเมริกา โตที่อเมริกาพูดไทยได้นิดๆหน่อยๆเขาก็พยายามพูดไทยแต่เราก็ดีใจเฮ้ยมีเด็กพูดไทยได้เราก็พยายามฟังเขาพูดพยายามให้กำลังใจอ่ะเพราะว่าถ้าเราหัวเราะเขาอาจจะอายใช่ไหมเขาก็บอกเขาก็แนะนำอะไรต่ออะไรเคยอยู่อิตาลีมาแล้วกลับมานี่แล้วก็ดีใจมาเจอพระคุณแม่ให้มารับเขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนที่ยุโรปนะที่นี่จะ อเมริกาทุกอย่างจะใหญ่ๆใหญ่ๆหมดเลยนะที่อเมริกาจะใหญ่ๆแต่ที่ยุโรปทุกอย่างเล็กๆแต่มันยาวเขาบอกทุกอย่างไม่รู้ <laughs> ทุกอย่างเล็กๆแต่มันยาวว่างั้นคือเราฟังเราก็ตลกดีแต่ว่าเราก็ดีใจว่าเด็กเขาพูดนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเวลาพูดเนี่ยให้ระวังเรื่องของสามแง่สามง่ามมันอาจจะมีแต่บางทีมันก็ บางครั้งในการพูดมันก็อาจจะมีเรียกว่าอะไรที่มันตลกขบขันบ้างนิดหน่อยอย่างเช่นเราต้องเตรียมก็คำกลอนเราต้องเตรียมเรื่องอะไรต่างๆที่มันทำให้ผู้ฟังรู้สึกไม่เครียดจนเกินไปเพราะบางทีเรามาถึงโอ้โหแบบสั่นด้วยอะไรด้วยแล้วก็พูดแบบตั้งใจเหลือเกินมองด้วยอะไรด้วย